สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ วันนี้ได้พบกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมตัวเป็นๆนะครับ ทุกครั้งเราเจอกันอยู่ในรูปของทำนายดวงประจำวันของ Siamrath ทุกวันทุกวันเจอกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและที่สำคัญนะครับ ดวงชะตามีคนฝากบอกว่าแม่นมาก ขอบพระคุณนะครับ ที่เมตตาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ วันนี้เราจะมาดูภาพรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยในปี 2568 ทุกอย่างเลยนะครับ และก็ดวงส่วนตัวด้วยของแต่ละคนแต่ละคนจะเป็นยังไงนะครับ โดยภาพรวมเริ่มจากปีหน้าก่อนนะครับ 2568 ที่เขาบอกว่าปีมะเสงจะเป็นมะเสงทองคำหรือมะเสงไฟทุกๆเรื่องเลยนะครับ ผมจะเลือกไพ่5ใบนะครับ ตอบ 1 2 3 4 5 นี่คือภาพรวมนะครับ อะไรจะเกิดขึ้น ไพ่ใบแรกนะครับ Wheel of Fortune กงล้อสมบัติ ใครขยัน ใครมีความเพียรพยายามมุ่งมั่น อันนี้ทรัพย์สินที่ดินข้าวของเลือกสวนไร่นา เครื่องอุปโภคบริโภคดี ถ้าเป็นไพ่ทรัพย์โดดเด่นเนี่ยถือว่าจะเป็นปีทอง แต่ต้องดูอีก 4 ใบนะครับว่าเป็นยังไง ใบที่ 2 โอ้โห ก็มี 5 ถ้วยเนาะ ปัญหาที่เคยคาราคาซังจากปี 2567 ใครก้าวผ่านจะได้ดี แต่ถ้าใครกังวลพะวงแบกไปอีก ก็จะต้องกลุ้มหน่อยนะครับ ใบที่ 3 ครับ ราชินีพระจันทร์ อันนี้เป็นไพ่บันเทิง ศิลปินดารานักร้อง ใครที่มีพรสวรรค์ความสวยความงามสิ่งต่างๆ ศิลปะทุกแขนงนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ creative design product สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสวยความงาม ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ดีนะครับ ใบที่ 4 ครับ ต้องใจใหญ่ กล้าได้กล้าเสีย ใครเคยเป็นหนี้จะมานั่งคิดเล็กคิดน้อยไม่ได้หนี้ไม่หมดแน่ ต้องใจถึงครับ และก็ลุย ภาพรวมเนี่ยมีไพ่เหรียญขึ้นมา 2 ใบแล้วนะกงล้อสมบัตินี่ก็ถือว่าเป็นไพ่เหรียญอสังหาริมทรัพย์ 5 ถ้วยนี่คือของเก่าของใหม่ เราสามารถลุยได้เต็มที่ อัศวินเหรียญใจใหญ่ กล้าได้กล้าเสีย กู้แบงก์สถานที่สถาบันการเงินการทองสิ่งต่างต้องกล้าและก็ลุยนะครับ ใบที่ 5 ครับ Temperance อันนี้คือโลกโซเชียลฮะเพราะฉะนั้นทีวีโทรทัศน์โลกโซเชียลดิจิตอลทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นส่วนสิ่งสำคัญหรือแม้กระทั่งไลฟ์สดขายสินค้าทุกสิ่งทุกอย่าง ตรงนี้ต้องนำมาใช้ทุกอย่างเลยนะครับอ่ะ5ใบ มีไพ่รุนแรงสักใบหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามีสิ่งต่างที่ดีก้าวผ่านความกลัวก้าวผ่านความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าแบก เพราะฉะนั้นต้องใจถึงนะครับ โลกวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงเราต้องเปลี่ยนไปตามทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าแบกทุกอย่างจะดีมาก ถือว่าภาพรวมของในปี 2568 ปีมะเสงเนี่ยมะเสงทองคำได้แต่ถ้าใครวิตกจริตก็จะซึมเศร้ากังวลว้าวุ่นกับเรื่องเก่าๆเพราะฉะนั้นจะเป็นหนี้จะเป็นสินอะไรคิดบวกเข้าไว้เงินทองเป็นของนอกกายเดี๋ยวทุกอย่างก็จะหาได้อ่ะอันนี้คือภาพรวมภายในประเทศนะหุ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาใครที่มีความกังวลต้องใจถึงครับและก็มุ่งมั่นไปจะได้ดีครับอ่ะเราจะมาดูภาพรวมนะครับของคนเกิดวันดีไหมอ่ะวันนะครับเพราะดวงประจำวัน เริ่มจากคนวันอาทิตย์ก่อนนะในปี 2568 ขอ 3 ใบพอนะครับ 1 2 และก็ 3 ครับคนวันอาทิตย์จะเป็นยังไงนะครับอยู่ที่ไพ่เลย 1 ไม้เท้าคนวันอาทิตย์ครับขยันครับใบที่ 2 ครับ 7 เหรียญคำนวณการเงินตลอดใบที่ 3 ครับ 10 ถ้วย คนโสดอาจารย์มงคลบอกเลยนะพบรักแน่นอนนะครับมีความรักที่อะไรมีความสุขมีความมุ่งมั่นพบรักที่ไหน 1 ไม้เท้าครับที่ทำงานลูกค้าการติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนจนสนิทสนมมีความผูกพัน เรื่องของการเงินการทองเอาตัวรอดได้ครับเรื่องของสุขภาพเนี่ยจะขยันมากทำงานทั้ง 7 วันเพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งเวลาให้กับการพักผ่อนบ้างนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วที่อยากมีลูกมีโอกาสสมหวังจะมีลูกได้ครับเพราะไพ่10ถ้วยเป็นไพ่ครอบครัว Family รวมถึงคนของประชาชนถือว่าวันอาทิตย์โดดเด่นนะครับอ่ะมาดูวันต่อมานะครับวันจันทร์ ใครเกิดวันจันทร์นะครับ3ใบ นะครับไพ่รุนแรงเราก็จะทายรุนแรงไพ่ดีเราก็จะทายดีไพ่กึ่งดีหรือกึ่งรุนแรงแล้วก็ปานกลาง2เหรียญครับคนวันจันทร์หมุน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 ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าจับแพะชนแกะใบที่2ครับฤาษี Hermit เพราะฉะนั้นยังมีสิ่งที่ดีคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือใครอยากมีโชคมีลาภให้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับและเลขเนี่ยไม่ไกลเลยนะครับเลขบัญชีเลขรหัส ATM จะให้โชคนะครับใบที่3ครับ9เหรียญโอ้โห ต้องบอกว่าต้นปีเนี่ยนะครับหมุนหน่อยแต่ กลางปีไปปลายปีจะดีครับอสังหาริมทรัพย์การเงินการทองที่ดินมีเพิ่มแน่นอนปลดหนี้ปลดสินหมดเพราะฉะนั้นใครที่จะทำอะไรแล้วแต่ให้นะครับนึกถึงสิ่งที่ดีจะดีเป็นพิเศษคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับครูอาจารย์หรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมอดงหมอดูก็ได้นะครับเพราะไพ่ฤาษีผู้มีความรู้นะครับมีโอกาสเดินทางไกลตัดสินใจตั้งแต่ต้นปีเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไกลสุดถึงต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ามีจุดเปลี่ยนแปลงของการงานสุขภาพต้องระวังสักนิดนึงครับพวก2เหรียญเนี่ยการคิดความกังวลใจเพราะฉะนั้นวิงเวียนศีรษะปวดหัวเดินทางไปไหนมียาติดกระเป๋าไว้บ้างครับแต่ก็ปลอดภัยนะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพียงแต่ต้องกราบไหว้ตั้งแต่ต้นปีนะครับอ่ะมาดูนะครับคนเกิดวันอังคารจะได้ไพ่อะไร 3 ใบ 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ ดูนะครับได้ไพ่7เหรียญโอ้โห ทำบัญชีรายรับรายจ่ายบวกลบคูณหารเรียกว่ามีความละเอียดตั้งแต่ต้นปีแต่มีโชคดีเหมือนกันใครที่จะขายทรัพย์สินใครที่จะติดต่อซื้อขายแลกเปลี่ยนมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ใบที่2ครับจักรพรรดินีครอบครัวความรักคนที่อยากมีลูกจะสมหวังใครที่มีลูกอยู่แล้วลูกจะเป็นอภิชาตบุตรนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ใบที่3ครับอัศวินถ้วยกัลยาณมิตรเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าจะได้ดีจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมีความมุ่งมั่นมีความเพียรพยายามกระตือรือร้นขวนขวายทุกสิ่งทุกอย่างละเอียดสุดๆนะครับนี่นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าสุขภาพใครที่มีปัญหาจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นไพ่ของความสุขความเจริญสิ่งต่างๆประสบความสำเร็จได้อ่ะเรียกว่าดวงโดดเด่นและก็ประสบความสำเร็จเอาตัวรอดได้แน่นอนแต่จะทำอะไรเนี่ยนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือแม้กระทั่งคุณแม่หรือแม้กระทั่งภรรยาจะหนุนดวงนะครับใครเป็นผู้หญิงก็จะเก่งประสบความสำเร็จได้นะครับอ่ะนี่คือดวงของคนเกิดวันอังคารนะครับมาดูนะครับคนเกิดวันพุธรวมถึงพุธกลางวันและพุธกลางคืนด้วยนะครับเท่าที่ดูมายังไม่มีปัญหาร้ายของคนแต่เกิดและแต่ละวันนะครับ1 2 3ดูนะครับคนวันพุธครับได้ไพ่3เหรียญปากเป็นเอกซื้อขายแลกเปลี่ยนกินค่าคอมมิชชั่นกินเปอร์เซ็นต์สิ่งต่างจะได้ดีนะครับการผันตัวเองจากลักษณะของการอาชีพอะไรมาเป็นการเจ้าของธุรกิจได้นะครับใบที่2อู5ดาบ5ดาบนี่ต้องบอกว่าอย่าใจร้อนนะครับใครมีการเปลี่ยนแปลงอย่าเพิ่งกังวลใจว้าวุ่นอะไรไปเพราะบางทีมันอาจจะคิดเล็กคิดน้อยทำให้รู้สึกอึดอัดนะครับเพราะฉะนั้นใช้ความใจเย็นความสุขุมรอบคอบจะผ่านทุกปัญหาไปได้แน่นอนใบที่3ครับ Emperor อ่ะต้องบอกว่าใครที่คิดอยากจะไปต่างประเทศต่างชาตินะครับมีการแก้ไขเอกสารสิ่งต่างๆจะมีคนช่วยเหลือนะครับให้เดินทางไกลต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นขยันเข้าครับเรื่องของอุปสรรคมีบ้างครับส่วนใหญ่คือแปลความหมายว่าช่วงกลางปีไปแล้วเนี่ยมักจะถูกกดดันในเรื่องของการงานใครบางคนอาจจะแปลความหมายว่ามีตำแหน่งใหม่เกิดขึ้นก็กล้ากลัวเอ๊ะจะไปดีหรือไม่ไปดีอาจารย์มงคลบอกเลยนะให้เชื่อมั่นในตัวเองครับรุยจะประสบความสำเร็จเรื่องของความรักนี่สิต้องบอกว่าหาคู่ยากสักนิดหนึ่งเพราะคิดเล็กคิดน้อยและใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับต้องระวังคำพูดเพราะว่าพูดชอบเสียดสีกันเพราะฉะนั้นใครเป็นนิสัยแบบนี้ให้แก้ไขซะและใครที่กำลังรู้สึกว่าเอ๊ะจะพบรักกับคนไทยหรือต่างชาติต้องบอกว่าไออุ่นของต่างประเทศมีเพราะฉะนั้นจะแปลความหมายถึงลูกครึ่งก็ได้เป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือเป็นคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้เพราะฉะนั้นคนวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ยมีโอกาส go inter นะครับ Emperor เนี่ยจะดีสำหรับคนที่ทำ การเมืองผู้หลักผู้ใหญ่การปกครองจะมีแบบเขาเรียกว่าตำแหน่งแบบเหลือเชื่อโดยไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นดวงของผู้ใหญ่ก็หนุนดวงแต่ช่วงแรกๆเนี่ยจะถูกอคติหน่อยนะครับเพราะ5ดาบเขาเรียกว่าเราเป็นคนรั้นและคนตรงไปตรงมาต้องไปทำต้องไปสร้างก่อนถึงจะเป็นที่ยอมรับของความรักความผูกพันในหมู่มากนะครับอ่ะนี่คือพุธกลางวันพุธกลางคืนนะครับมาดูนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีจะได้ไพ่อะไร3ใบนะครับ1 2และก็3ครับดูนะครับได้ไพ่ Tower ตึกถล่มเลยคนวันพฤหัสผมต้องบอกเลยนะครับก่อนนะครับก่อนจะข้ามปีเนี่ยให้ไปทำบุญก่อนเลยศาลหลักเมืองสถานที่สิ่งต่างๆหรือแม้กระทั่งนะครับโรงพยาบาลมูลนิธินะครับหรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับโลงศพเพราะดวงในช่วงนี้ Tower ถือว่ามีปัญหาถือว่ามีอุปสรรคหรือถูกนะครับเรียกว่าบีบบังคับให้ออกจากงานนะครับใบที่2ครับราชินีดาบสู้หน่อยครับกลางปีไปแล้วถึงจะได้ดีครับเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันพฤหัสอย่าลืมนะเตือนแล้วทำบุญตั้งแต่ต้นปีนะครับใบที่3ครับหลังจากกลางปีไปแล้วจะเข้าที่เข้าทางเรื่องของการเงินครับ Tower ใครเป็นหนี้เป็นสินช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าอดทนกัดฟันสู้มักจะต้องขายซ่อมแซมจำนองจำนำหรือมีเหตุการณ์ให้ต้องเรียกว่าใช้จ่ายหนี้แทนใครเพราะฉะนั้นครอบครัวห้ามนะครับมัวเมาจากการพนันเลยเป็นราศีที่ผมต้องบอกว่าหยิบยืมดวงคนอื่นสักนิดหนึ่งช่วงนี้ต้องลอกกันบ้านนะครับใครดวงดีเพราะว่าดวงตัวเองเนี่ยมันเป็น Tower ตึกถล่มไม่ค่อยๆที่เรียกว่าจะถูกใจใครถูกคอมเมนต์ได้ง่ายโดยเฉพาะคอมเมนต์นะครับเขียนคอมเมนต์เขียนอะไรต่างๆต้องรอบคอบเพราะว่ามีโอกาสนะครับขอโทษเป็นเงินสดนะเนี่ยเพราะฉะนั้นฟังคำอาจารย์ไว้เลยใครเกิดวันพฤหัสเชื่ออาจารย์เถอะแล้วมันจะดีมากๆแต่ผ่านไปกลางปีถูถูไถๆไปให้กลางปีเอาตัวรอดได้แน่นอนสุขภาพในช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุมีดวงของการไปงานอวมงคลให้เป็นการแก้เคล็ดนะครับไปทำบุญนี่คือคนวันพฤหัสนะเพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนใครอายุมากๆก็ต้องระวังสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับ มาดูครับคนเกิดวันศุกร์ครับว่าจะได้ไพ่อะไร 1 2 และก็3ครับคนวันศุกร์ครับได้ไพ่1ถ้วย1ถ้วยนี่เป็นไพ่ความรักครอบครัวความอุดมสมบูรณ์จะทำอะไรแล้วแต่คนในบ้านคนในครอบครัวช่วยเหลือเกื้อกูลได้ครับใบที่2ครับ8เหรียญอ่ะการงานต่อให้อยู่กับบ้านก็มีงานเข้ามาเพราะว่าอะไร1ถ้วย8เหรียญการบริการการ take care อาหารของกินเครื่องดื่มความสุขสาย entertain ทุกสิ่งทุกอย่างคนวันศุกร์ได้ดีครับใบที่3ครับ Chariot เดินทางไกลก็ได้อยู่กับบ้านก็ได้มีความประสบความสำเร็จเรื่องของคนโสดครับจะพบรักมีพ่อสื่อครับแนะนำให้คนใกล้ตัวเนี่ยแหละครับคนในบ้านบ้างเพื่อนฝูงบ้างแนะนำให้รู้จักสนิทสนมกับคนเก่งคนมีฐานะเพราะฉะนั้นวันศุกร์ดี เรื่องของอาหารการบริการการ take care รวมถึงการแสดงนะครับเกี่ยวข้องกับศิลปินดาราใครที่คิดอยากจะประกวดได้ดีหรือแม้กระทั่งการเกษตรก็ได้ดีนะครับเพราะอะไร8เหรียญนี่เขาเรียกคนขยันใครอยากที่จะทำ2อย่าง3อย่างเรียนรู้หรือแม้กระทั่งสอบชิงทุนสอบอะไรต่างๆที่จะเปลี่ยนขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จได้คนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งตัวของท่าน take care คนนู้นให้ความสุขกับคนนู้นคนนี้เรียกว่าอาหารของกินอุดมสมบูรณ์คนวันศุกร์นี่โดดเด่นแต่โดดเด่นผมให้เรียกว่าโดดเด่นความรักง่านะครับมาดูคนวันเสาร์นะครับคนวันเสาร์นี่จะเป็นอย่างไร3ใบนะครับ1 2 และก็3ได้ไพ่ใบแรกครับโอ้โห คิงเหรียญเลยครับต้องบอกว่าคนวันเสาร์เนี่ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอสังหาริมทรัพย์การเงินการทองหุ้นการเก็งกำไรซื้อขายแลกเปลี่ยนติดต่อหรือแม้กระทั่งนายแบงก์นายธนาคาร หรือบุคคลที่อยากจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ โครงการที่แบบบางทีมันมองไม่เห็นว่าจะเป็นไปได้ไหมแต่ขอให้เกิดวันเสาร์เถอะเป็นไปได้แน่นอนใบที่2ครับ Temperance โลกโซเชียลเดินทางไกด์ทริปทัวร์ระหว่างประเทศหรือต่างประเทศเชื่อมคนนู้นคนนี้ซื้อขาย Export Import จะได้ดีด้วยนะครับส่งออกนำเข้าดีมากใบที่3ครับโอ้โหราชาถ้วยมีผู้ใหญ่หนุนดวงและดวงก็หนุนดวงคนอื่นอีก ต้องบอกว่าโดดเด่นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเฮงที่สุดตอนนี้นะคนวันเสาร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือเรื่องทั่วไป รวมถึงใครที่เป็นคนที่มีตำแหน่งสูงๆในบ้านในเมืองและเกิดวันเสาร์นะคุณช่วยประเทศคุณช่วยสังคมได้ด้วยอ่ะเรียกว่าใครมีปัญหาไปให้คนวันเสาร์เนี่ยอวยพรชมไก่เกลี่ยเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีมากนะนี่คือปี 2568 ของคนทั้งเกิดทั้ง 7 วันนะครับคนวันพฤหัสหนักสุดแต่ฟังอาจารย์ไว้แก้ไขได้ เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสถ้าเรารู้สึกว่าเราดวงไม่โดดเด่นในช่วงนี้หรือมีปัญหาอย่าลืมนะครับ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เรารู้สึกว่าอคติเขาขอโทษขอโพยเขาอย่าคิดเล็กคิดน้อยเพราะการคิดเล็กคิดน้อยเนี่ยมันเป็นอำนาจที่ทำให้โทสะโมหะ เริ่มจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวออกไปหาไกลตัวนี่แหละครับเป็นการแก้เคล็ดได้ง่ายที่สุดเลยนะครับจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Siamrath อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ